สวัสดีครับมาต่อกับการเล่าเรื่องดาบมังกรหยกในตอนที่เตียบอกกี้ปะทะกับ6สำนักใหญ่ที่มาบุกเม้งก่า แล้วก็เหมือนเดิมนะผมจะสรุปข้อมูลมาจากในนิยายส่วนภาพประกอบคลิปเนี่ยผมเอามาจากในซีรีส์ซึ่งก็จะแค่เปิดวนไปเฉยๆนะ จากตอนที่แล้วเนี่ยเซียงอู่ทงหัวหน้าของสำนักฮั่วซัว ก็ออกโรงมา อีซีคิ้วขาวเนี่ยก็เตือนเตียบอกกี้ว่าคนนี้ฝีมือพื้นเพแต่ว่าก่อกิ้งเจ้าเล่ห์เตียบอกกี้พอได้ยินชื่อเซียงอู่ทงก็จำได้ว่าโอแชงูเคยเล่าว่าคนนี้เคยโดนพิษหนอนคุณสายทองแล้วก็มาให้โอแชงูรักษาเขาก็ทุ่มเทอย่างหนักเลยในการรักษาให้จากนั้นเขาก็สาบานเป็นพี่น้องกันและโอแชงูเนี่ยก็ยกน้องสาวให้ตอนแรกเนี่ยก็รักกันดีแต่ไปไปมามันกลับทำร้ายน้องสาวแล้วก็ทิ้งไปแต่งงานใหม่กับลูกสาวของเจ้าสำนักฮั่วซัวในสมัยนั้นเตียบอกกี้ก็เลยพูดเป็นนัยๆนะให้เซียงอุทงรู้ว่าเขารู้เรื่องนี้เซียงอุทงก็เลยรีบลงมือทันทีเลยเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวบอกกี้เนี่ยจะแฉแต่ว่าด้วยฝีมือของเขาเนี่ยยังไม่ได้ใกล้เคียงกับคงแซ่เลยด้วยซ้ำดังนั้นสู้บอกกี้ไม่ได้แน่นอนเตียบอกกี้ก็เลยสู้ไปแล้วก็แฉไปแล้วก็พยายามจะถามว่าเจ้าเนี่ยทำแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมทางด้านเซียงอุทงเนี่ยถึงแม้ว่า skill ฝีมือเนี่ยจะไม่เท่าไหร่แต่ว่า skill ปากเนี่ยไม่ธรรมดาเขาจะมีวิธีพูดที่จะกลับจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ แต่เตียบอกกี้ก็รู้ทันพอเห็นอีกฝ่ายเนี่ยจะพูดเขาเลยเอามือเนี่ยไปกดทับที่หน้าอกแรงกดดันเนี่ยมหาศาลทำให้อีกฝ่ายเนี่ยพูดไม่ได้ จากนั้นเตียบอกกี้ก็แฉรัวๆเลยผู้คนที่ฟังอยู่เนี่ยก็เห็นว่าปกติแล้วเซียงอุทนเนี่ยเป็นคนที่ช่างเจรจานะพูดจาฉะฉานแล้วก็ถนัดในการโต้แย้งแต่รอบนี้มันกลับเงียบกริบเลยคนดูก็เลยเข้าใจว่าแบบนี้แสดงว่าสิ่งที่เตียบอกกี้พูดน่ะน่าจะเป็นเรื่องจริงนะสิ เตียบอกกี้เนี่ยก็อยากจะแก้แค้นให้โอแชงูแต่ว่ายังฆ่าตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาต้องการจะมายุติการต่อสู้ครั้งนี้ ก็เลยยอมปล่อยมือนะทางด้านเซียงอุทงก็เลยฉวยโอกาสปล่อยพิษมาจากด้ามพัดใส่หน้าเตียบอกกี้แล้วก็รีบกระโดดถอยหลังไป เตียบอกกี้พอสูดเนี่ยได้กลิ่นหอมนิดนึงเขาก็ส่ายร่างโงนเงนเซแทบจะล้มเลย ทางด้านเซียงอุทงเห็นแบบนั้นก็เลยสบโอกาสเหมาะ รีบกระโดดเข้ามาซัดฝ่ามือใส่แต่ว่าพอเข้าใกล้เตียบอกกี้เนี่ยกลับเป่าลมใส่ทำให้ไอ้พิษที่มันลอยอยู่ในอากาศเนี่ยมันก็พุ่งใส่หน้าเซียงอุทงแบบเต็มๆที่แท้แล้วเป็นแผนของเตียบอกกี้เขาสูดได้กลิ่นมานิดนึงเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเป็นยาพิษก็เลยรีบกั้นหายใจไว้แล้วก็ทำท่าเหมือนจะเซล้มเพื่อเป็นการหลอกล่อให้เซียงอุทงเนี่ยบุกเข้ามาจากนั้นก็เป่าพิษที่ยังเหลือลอยอยู่ในอากาศเนี่ยใส่เซียงอุทงลงไปนอนกลิ้งเลยอย่างไรก็ตามที่เตียบอกกี้สามารถทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่าเขามีกำลังภายในที่แข็งแกร่งไม่งั้นตอนที่สูดได้กลิ่นเป็นนิดนึงนั่นแหละถ้าเป็นคนอื่นนะต้องลงไปนอนดิ้นแล้วแต่เตียบอกกี้เนี่ยรอดมาได้ จากนั้นบอกกี้ก็บังคับให้พูดความจริงซึ่งเซียงอุทนเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะว่าเตียบอกกี้เนี่ยไปรู้อะไรมาบ้างเขาเลยยอมรับทุกเรื่องซึ่งก็เลยไปยอมรับเรื่องหนึ่งซึ่งเตียบอกกี้ก็ไม่ได้รู้หรอกก็คือเขายอมรับว่าเขาเป็นคนฆ่าศิษย์พี่แล้วก็ป้ายความผิดมาให้เม้งก่า พวกศิษย์สำนักฮั่วซัวได้ยินก็เลยโกรธใหญ่เลย แล้วก็มีชายชรา2คนจากทางฮั่วซัวนะก็คือคนหนึ่งสูงใหญ่คนหนึ่งเตี้ยเล็กนะออกมาเขาก็บอกว่าขอบคุณเตียบอกกี้ที่สะสางคดีให้แต่ว่าเรื่องที่ทำให้สำนักต้องอับอายยังไงก็คงปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้ก็เลยจะมีการต่อสู้กันนะ ชายชราตัวสูงใหญ่เนี่ยเขาท่าทางแบบปั้มๆเป๋อๆดูบ้าๆบอๆนะเขาก็บอกว่าเด็กน้อยเราจะใช้2คนเนี่ยจัดการกับท่านคนเดียวหากว่าท่านเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมท่านก็ยอมแพ้ซะเถอะอ้าวเป็นงั้นไปบอกกี้บอกได้เลย2คนก็ได้มาเลยแล้วชายชราสูงใหญ่ก็บอกอีกว่าเขาจะใช้เพลงดาบสองสัณฐานแบบย้อนทวนแล้วก็ถามว่าเตียบอกกี้เนี่ยจะใช้อาวุธอะไรบอกกี้ก็บอกว่าเขาจะใช้พัดอันนี้เป็นอาวุธซึ่งก็เป็นพัดของเซียงอู่ทงเมื่อกี้นี้ ชายร่างใหญ่บอกว่าไม่ได้ของแบบนี้มันมีพิษบอกกี้ก็บอกว่าไม่ใช้ก็ได้บอกกี้ก็เลยโชว์เลยนะโดยเขาเหวี่ยงพัดเนี่ยลงบนพื้นดินแล้วมันก็จมลึกลงไปหายเป็นมิดด้ามเลยพวกผู้คนที่ยืนดูอยู่ก็ตะลึงเพราะว่าวิชาลมปราณขนาดนี้ไม่มีใครในพื้นที่นั้นทำได้ ซึ่งจริงๆแล้วเตียบอกกี้เนี่ยเขาไม่ใช่คนโอ้อวดหรอกนะแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันจะต้องแสดงยอดวิชาเพื่อที่จะสะกดข่มผู้คนแถวนั้นไว้จะได้สามารถทำให้เขาเนี่ยล่าถอยกลับไปได้ จากนั้นเตียบอกกี้ก็บอกให้อีกฝั่งเนี่ยเลือกอาวุธมาให้หรือว่าจะให้เขาใช้มือเปล่าก็ได้นะ ทางด้านผู้เฒ่าตัวสูงใหญ่นั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นใช้เก้าอี้อันนั้นละกันมันมีเก้าอี้หินอันใหญ่ๆอยู่อันหนึ่งหนักประมาณ 200-300 ชั่งได้คือไม่มีทางจะเอามาเป็นอาวุธได้อะและด้านข้างมันก็แบบเรียบลื่นด้วยนะไม่มีที่จะให้ยึดจับแต่ว่าเตียบอกกี้ก็สามารถที่จะไปหยิบมันขึ้นมาได้ด้วยมือข้างเดียวหยิบมาแบบสบายๆเลยทุกคนก็เลยตะลึงอ้าปากค้างเลยจากนั้นก็เริ่มต่อสู้กันไอ้วิชาดาบสองสันฐานแบบย้อนทวนเนี่ยมันทั้งเผ็ดร้อนทั้งดุร้ายแต่ว่าพอดีไอ้อาวุธที่บอกกี้ใช้เนี่ยมันเป็นหินขนาดใหญ่มันก็เหมือนกับว่าเป็นโล่มันแค่ขยับนิดเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะบดบังเพลงดาบไปได้หมดสิ้น คือคนตัวสูงใหญ่เนี่ยมันตั้งใจจะแกล้งเตียบอกกี้ให้ใช้อาวุธที่ใช้ลำบากแต่กลับกลายเป็นว่าส่งผลดีกับเตียบอกกี้ ไอ้คนร่างใหญ่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ไม่ยุติธรรมอาวุธของท่านเนี่ยได้เปรียบมากเกินไปเตียบอกกี้ก็เลยบอกว่าโอเคไม่ใช้อาวุธก็ได้เขาก็เลยโยนหินอันนี้ขึ้นกลางอากาศจากนั้นก็รีบพุ่งตัวไปสกัดจุดไอ้ชายชราสองคนนี้ไว้เขาก็ขยับตัวไม่ได้จากนั้นไอ้หินอันใหญ่ที่ถูกโยนขึ้นไปเนี่ยก็กำลังจะตกลงมาใส่หัวสองคนนี้ผู้คนที่ยืนดูอยู่รอบๆเนี่ยก็อุทานกันแตกตื่นเลย แต่พอหินจะตกถึงเตียบอกกี้ก็รีบพุ่งตัวมาแล้วก็เตะหินเนี่ยให้พ้นห่างไปจากนั้นก็คลายจุดให้แล้วก็บอกว่าล่วงเกินแล้วผู้ใหญ่เนี่ยรอท่านเล่น ไอ้ชายชราร่างเตี้ยเล็กเนี่ยเขาเห็นแบบนั้นเขาก็รู้แล้วว่าเขาสู้เตียบอกกี้ไม่ได้หรอกก็เลยบอกว่าโอเคแล้วก็ไปเถอะถือว่ายอมแพ้แต่ว่าชายร่างสูงใหญ่ก็บอกว่าแบบนี้ไม่นับถ้าไม่ได้ใช้กระบวนท่าในการเอาชัยแต่ว่าอาศัยใช้หินใหญ่เนี่ยเอาชนะเตียบอกกี้ก็เลยบอกโอเคเอาใหม่ก็ได้ชายชราร่างใหญ่เนี่ยก็บอกว่าก็ได้แต่ว่าต้องเอาวิธีใหม่นะไม่งั้นก็จะถูกท่านเอาเปรียบแบบนี้อยู่ล่ำไปเสี่ยวเจียวฟังแล้วก็หงุดหงิดนะก็เลยออกมาโวยบอกว่าหน้าไม่อายเอาเปรียบเขาแท้ๆยังมาว่าเขาเอาเปรียบอีกซึ่งชายชราร่างใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่สนใจเขาก็บอกว่านอกจากวิชาดาบสองสันฐานแล้วเนี่ยที่สำนักคุนลุ้นเนี่ยยังมีอีกวิชาที่ชื่อว่ากระบี่สองสันฐานหากว่าเอามาใช้ร่วมกันเนี่ยอานุภาพจะแข็งแกร่งมากๆแล้วเขาก็พูดแบบกระตุ้นนะบอกว่าไม่รู้ว่าหัวหน้าสำนักคุนลุ้นสองสามีภรรยาจะกล้าออกมาแสดงฝีมือหรือไม่ พอถึงตอนนี้ทุกคนก็ดูออกแล้วว่าไอ้ชายร่างโตที่ท่าทางปั้มๆเป๋อๆคนนี้จริงๆแล้วไม่ได้บ้าหรอกแต่มันเป็นคนฉลาดและชอบเอาเปรียบคนแถมยังหน้าด้านสุดๆด้วยทางด้านเจ้าสำนักคุนลุ้นก็คือฮ่อไทชงแล้วก็เมียของเขาก็คือปังโซเฮียงทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักชายชราสองคนนี้หรอกรู้แค่ว่าเป็นอาจารย์อาของเจ้าสำนักฮั่วซัวเขาเลยไม่ออกไปแต่ว่าไอ้คนสูงใหญ่เนี่ยก็พยายามพูดกระตุ้น จนกระทั่งปังซกเฮียงซึ่งเป็นเมียของฮ่อไทชงเนี่ยก็เลยออกไปจากนั้นไอ้คนสูงใหญ่ก็ยังปากดีนะยังพูดจาแบบดูถูกปังซกเฮียง ปังซกเฮียงก็ทำท่าอยู่เฉยๆเหมือนไม่มีอะไรแต่อยู่ดีกระบี่ก็เข้าไปอยู่ในมือแล้วก็โจมตีอย่างรวดเร็วมากๆทางด้านชายสูงใหญ่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเขาใช้ดาบเนี่ยปัดป้องได้อย่างว่องไวหลังจากที่ทั้งคู่ได้ปะทะกันนิดนึงเนี่ยต่างก็เลื่อมใสแล้วก็รู้ว่าถ้าร่วมมือกันเนี่ยจะก่อเกิดอานุภาพอันยิ่งใหญ่ขึ้น ปังซกเฮียงก็เลยเรียกฮ่อไทชงออกมาฮ่อไทชงเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเจ้าสำนักคุนลุ้นแต่ว่าเขากลัวเมียนะก็เลยต้องออกไปทีนี้เตียบอกกี้ก็ต้องหาอาวุธใหม่เขาก็กระโดดไปที่ต้นเหมยแล้วก็ตัดกิ่งเหมยมากิ่งหนึ่งแล้วก็จะใช้กิ่งเหมยอะไรเป็นอาวุธ ทางด้านศิษย์สำนักคุนลุ้นก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่มันดูถูกกันเกินไปแล้วแล้วก็มีศิษย์ของปังซอกเฮียงคนหนึ่งเนี่ยทนไม่ได้ก็เลยออกไปแล้วก็ลอบทำร้ายเตียบอกกี้โดยเอากระบี่ไปจิ้มที่หลังแต่ว่าเตียบอกกี้ก็รู้ทันก็เลยจี้จุดคนนั้นให้นั่งอยู่กับพื้น จากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น วิชาสองสันฐานเนี่ยมันมาจากหลักยัน8ทิศตอนใช้แรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าขาเท่าไหร่แต่ว่ายิ่งใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งถนัดมือพอเวลาผ่านไปสถานการณ์ของบอกกี้เนี่ยก็เริ่มจะย่ำแย่แล้วไอ้วิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลเนี่ยกลับใช้ไม่ได้ผลถ้าหากว่าในมือของเตียบอกกี้เนี่ยถืออาวุธเล่มหนึ่งต่อให้กระบวนท่าสู้ไม่ได้เขายังสามารถจะถ่ายทอดพลังกระแทกอาวุธของฝั่งตรงข้ามได้แต่ว่าเขาชะล่าใจเกินไปดันไปใช้กิ่งเหมยยิ่งสู้ต่อไปเนี่ยสถานการณ์ก็ยิ่งย่ำแย่ตอนนี้เตียบอกกี้เขาสำนึกแล้วว่าเขาออกจะดูแคลนผู้กล้าทั้งแผ่นดินเกินไป รู้ได้ยังไงว่าจะไม่มีวิชาที่เหนือกว่าเคลื่อนย้ายจักรวาลเหนือฟ้าเนี่ยยังมีฟ้าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงพอดีว่าไปเห็นร่างของไซฮั่วจื่อซึ่งก็คือศิษย์ของปังซกเฮียนที่มาโจมตีเขาตอนแรกแล้วก็ถูกจี้จุดไว้ก็เลยหยิบร่างนั้นขึ้นมาแล้วเอามาทำเป็นโล่ทางด้านปังซกเฮียนน่ะเขาเป็นอาจารย์ของไซฮั่วจื่อถึงแม้ว่าตัวนางเนี่ยจะมีความอำมหิตแต่การฟันลูกศิษย์ต่อหน้าคนหลายคนเนี่ยเขาก็ไม่ทำหรอกตอนนี้เกมก็เปลี่ยนแล้วกลายเป็นว่าทางฝั่งเตียบอกกี้เนี่ยกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่ก็ไม่นานหรอกเพราะว่าถึงแม้ว่าปังซกเฮียนเนี่ยจะไม่กล้าแทงลูกศิษย์ตัวเอง แต่ว่าทางด้านของฮั่วซัวชายร่างสูงร่างเตี้ยเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกเขาก็เลยบอกว่าถ้าท่านไม่ลงมือเนี่ยเขาจะลงมือแล้วนะแล้วเขาก็ลงมือจริงๆเอาดาบเนี่ยไปฟันที่ไซฮั่วจื่อเลย ซึ่งเตียบอกกี้เนี่ยเขารู้ว่าถ้าไซฮั่วจื่อตายเนี่ยนอกจากว่าเขาจะไม่มีโล่แล้วไอการจะยุติศึกครั้งนี้ก็จะยิ่งยากเขาเลยพยายามจะปกป้องทางฝั่งฮ่อไทชงกับปังซกเฮียนน่ะเห็นแบบนั้นเขาก็รู้แล้วว่าตอนนี้เกมเปลี่ยนแล้วจากที่เอาไซฮั่วจื่อเป็นโล่เนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นภาระสถานการณ์ก็เลยพลิกกลับตอนนี้เลยกลายเป็นว่าทั้ง4คนเนี่ยไล่ฟันไซฮั่วจื่อส่วนเตียบอกกี้จากที่ใช้คนนี้เป็นโล่กลายเป็นว่าต้องคอยปกป้องคนนี้ พวกบูตึงงอใบเศร้าหลินเห็นก็ได้แต่ส่ายหัวนะนอกจากจะไปลุมเขา4คนยังจะไปโจมตีใส่ลูกศิษย์ตัวเองเพื่อสร้างความได้เปรียบอีก ทางด้านเตียบอกกี้เขาก็รู้ตัวแล้วว่ายังไงเขาน่าจะไม่รอด ก็เลยคิดในใจนะว่าไหนๆเขาจะตายแล้วเรื่องอะไรจะต้องให้คนนี้มาตายด้วยตายคนเดียวดีกว่าก็เลยคลายจุดให้กับไซฮั่วจื่อแล้วก็ปล่อยไป ทีนี้สถานการณ์ก็กลับคืนสู่สภาพเดิมก็คือ4คนนี้รุมเตียบอกกี้และเตียบอกกี้ก็ทำได้แค่เพียงตั้งรับเพราะว่าวิชาสองสันฐานเนี่ยมันเหนือกว่าวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลมันมีการเปลี่ยนแปลงไม่มีที่สิ้นสุดแต่ก็ด้วยความที่มันลึกล้ำกว่ามันก็เลยยากกว่าแล้วก็ซับซ้อนกว่าด้วย ดังนั้นทั้ง4คนนี้เขาเรียนรู้ได้เพียงแค่ 2-3 ส่วนเท่านั้นเองคือถ้าพวกเขาเนี่ยเข้าใจถึงแก่นแท้จริงๆนะเขาจะสามารถจัดการกับเตียบอกกี้ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ถึงจะแค่ 2-3 ส่วนของวิชาสองสันฐานก็เพียงพอที่จะมัดมือมัดเท้าเตียบอกกี้ที่มีกำลังภายในเปี่ยมล้นไม่สามารถจะตีโต้คืนได้ แต่ถ้าจะหนีนะจริงๆแล้วเตียบอกกี้เขาก็หนีได้เพราะว่าเขาก็มีวิชาตัวเบาอยู่ปัญหาคือเขาต้องการจะยุติศึกครั้งนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะยอมแพ้ได้ ก็เลยได้แต่ตั้งรับอย่างรัดกุมแล้วก็พยายามดึงเวลาไปเรื่อยๆรอให้4คนนี้ใช้เรี่ยวแรงจนหมด แต่แผนนี้ดูจะไม่ work เพราะว่าไอ้4คนนี้ถึงแม้ว่ากำลังภายในจะน้อยกว่าเตียบอกกี้แต่ก็ถือว่าเป็นยอดฝีมือในระดับสูงเหมือนกันดังนั้นกำลังภายในเนี่ยก็ถือว่ายาวนานสู้ไปตั้งนานแล้วยังไม่มีวี่แววจะเหน็ดเหนื่อยเลยแม้แต่น้อยไปไปมาจะกลายเป็นว่าเตียบอกกี้เนี่ยจะพลาดซะก่อนที่พวกนี้จะหมดแรง เราผู้คนที่ชมดูอยู่เนี่ยก็ใช้โอกาสนี้ในการสั่งสอนลูกศิษย์นะเพราะว่านานๆทีจะมาเจอการใช้วิชาขั้นสูงขนาดนี้และวิชาสองสันฐานเนี่ยก็เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากๆทางด้านมิกจ้อเองเนี่ยก็ใช้การต่อสู้ครั้งนี้ในการชี้แนะลูกศิษย์เหมือนกัน จิวจี้เยเนี่ยเขาเป็นศิษย์ง้อไบก็ได้รับการถ่ายทอดหลักการอี้จริงมา นางก็มีความเข้าใจค่อนข้างสูงแล้วก็นางพยายามจะช่วยเตียบอกกี้ก็เลยแกล้งทำไปถามมิกจ้อนะแต่ถามด้วยเสียงอันดังเพื่อให้เตียบอกกี้ได้ยินพอเตียบอกกี้เห็นว่านางเนี่ยพูดด้วยเสียงดังผิดปกติก็เข้าใจทันทีว่านางเนี่ยคงพยายามจะช่วย เตียบอกกี้เนี่ยเขาก็เรียนรู้เรื่องยันแปดทิศมาจากพ่อของเขาพอได้ยินจิวจี้เยียพูดเนี่ยเขาก็จับสังเกตได้แล้วก็รู้แล้วว่าไอ้หลักวิชาของชาวโตงวนเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าวิชาของพวกเปอร์เซียตอนนั้นวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลเนี่ยเอามาสู้กับวิชาสองสันฐานไม่ได้หรอกแต่ที่ว่าเตียบอกกี้สู้มาได้ถึงขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาสำเร็จวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลในขั้นสูงแต่ว่าไอ้สี่คนนี้เรียนรู้วิชาสองสันฐานมาแค่ผิวเผิน พอตอนนี้เตียบอกกี้ได้ยินสิ่งที่จิวจี้เยียอธิบายมาต่อให้ไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ก็เพียงพอที่จะหาวิธีโค่นสี่คนนี้ได้แล้ว แต่ว่าเขายังไม่ลงมือเพราะว่าถ้าเขาลงมือเลยมิกจ้อเนี่ยจะดูออกว่าเขาแก้ไขได้เพราะว่าจิวจี้เยียช่วยเขากลัวว่าเดี๋ยวจิวจี้เยียจะเดือดร้อน แต่มันกลับกลายเป็นว่าพอจิวจี้เยียเห็นว่าเตียบอกกี้ยังอยู่ในสภาพเดิมนางก็ร้อนใจเพราะนางคิดว่าเตียบอกกี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจหลักการที่นางอธิบายไปแบบนี้สงสัยจะต้องพูดตรงๆนางก็เลยแกล้งถามมิกจ้อว่าเดี๋ยวท่าต่อไปเนี่ยปางซกเฮียนจะต้องเคลื่อนตัวมายังตำแหน่งนี้ใช่หรือไม่ปางซกเฮียนก็เลยหันมาด่าเลยนะเจ้าเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเด็กหนุ่มคนนี้ถึงได้ช่วยเหลือมันทางด้านมิกจ้อก็เลยบอกให้จิวจี้เยียนไม่ต้องถามแล้ว ทางฝั่งเตียบอกกี้เขาตื้นตันใจนะที่นางลงทุนช่วยเหลือเขาขนาดนี้แล้วเขาก็รู้ว่าหากว่ายังอยู่แบบนี้ต่อไปเดี๋ยวนางเนี่ยก็ต้องไปหาวิธีอื่นมาช่วยเขาอีก ก็เลยลงมือจัดการเลย เขาใช้วิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลเนี่ยแหละแต่ว่าใช้ตามหลักการของยันแปดทิศย้อนกระบวนท่าวิชาดาบของฮั่วซัว ก็เลยทำให้ดาบของชายร่างเล็กเนี่ยเข้าไปโจมตีที่ปังซกเฮียง แล้วก็ใช้วิธีแบบนี้วนไปเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่าอาวุธของ4คนนี้ตีกันเองแล้วก็ได้รับบาดเจ็บกันไปบ้างพวกคนที่ชมดูอยู่เนี่ยเขาก็ดูออกนะว่าเป็นฝีมือของเตียบอกกี้แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเตียบอกกี้เนี่ยใช้เวทมนต์อะไรถึงทำแบบนี้ได้ ก็จะมีแต่เอี้ยเซียวเนี่ยแหละที่พอจะมองออกว่าน่าจะเป็นวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาล พอสู้ต่อไปสักพักทางด้านปังซกเฮเนี่ยเขาก็พยายามจะแก้เกมด้วยการทิ้งอาวุธซะ ทั้ง3คนเห็นแบบนั้นก็เลยทำตามแต่ว่าไอ้ชายร่างใหญ่เนี่ยหลังจากที่เขาโยนดาบทิ้งไปแล้วอยู่ดีๆไอ้ดาบเนี่ยมันก็กลับมาอยู่ในมือเขาใหม่ที่แท้แล้วเป็นเตียบอกกี้เนี่ยแหละที่พุ่งไปคว้าดาบมายัดใส่มือเขาก็ปาทิ้งไปอีกแต่ว่าดาบก็กลับมาอยู่ในมืออีกคือจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้เตียบอกกี้ก็ทำวนแบบนี้อยู่หลายครั้งไอ้ชายร่างสูงใหญ่เนี่ยก็ทั้งตื่นตระหนกทั้งประหลาดใจแต่ก็ขบขัน ก็เลยหัวเราะออกมาแล้วก็บอกว่าไอ้เด็กเนี่ยมันมีอาถรรพ์จริงๆส่วนอีก3คนเนี่ยเขาก็สู้กับเตียบอกกี้ด้วยมือเปล่าวิชาหมัดฝ่ามือของพวกนี้ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกวิชาดาบกระบี่เลยแต่ละหมัดเท้าล้วนแล้วแต่ทรงอานุภาพแต่ว่าก็ยังเอาเตียบอกกี้ไม่ลงเมื่อการต่อสู้เป็นแบบนี้ทั้ง4คนก็รู้แล้วว่ายากที่จะเอาชนะได้ก็เลยคิดว่าจะถอนตัวล่าถอยดีกว่า ทางด้านชายร่างสูงใหญ่เนี่ยก็เลยบอกว่าไอเด็กน้อยอาวุธลับจะมาแล้วแล้วเขาก็พ่นน้ำลายใส่เตียบอกกี้แต่เตียบอกกี้ก็ไม่หลบนะเขาใช้วิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลไปดึงปังซกเฮียนเนี่ยมารับน้ำลายแทนน้ำลายก็เลยโดนหน้าปังซกเฮียนเต็มๆเลย นางก็โกรธมากก็เลยเอามือเนี่ยตะกุยไปที่เตียบอกกี้ซึ่งมันก็อยู่ในระยะใกล้ๆใช่ไหมพอเตียบอกกี้จะถอยไปด้านหลังไอ้ชายร่างเตี้ยเล็กเนี่ยก็มากันไว้ไม่ให้ถอยได้อีก2คนเนี่ยก็เห็นว่าสบโอกาสเหมาะก็เลยกระโจนเข้ามากะว่าจะใช้4คนเนี่ยล็อกตัวเตียบอกกี้ไว้แต่เตียบอกกี้เนี่ยก็ลื่นอย่างกับปลาไหลเขาเลยลอยตัวขึ้นด้านบนแล้วก็ไปลงในที่ห่างไกล ส่วนไอ้4คนนี้ก็เกาะกันอยู่ตรงกลาง สรุปว่าเป็นเตียบอกกี้ก็ชนะไป แต่ว่าไอ้ชายชราร่างใหญ่เนี่ยยังไม่ยอมก็บอกว่านี่ไม่ใช่การประลองฝีมือท่านเนี่ยใช้เวทมนต์แต่ว่าชายชราร่างเล็กเนี่ยเขาทนต่อไปไม่ไหวแล้วคือเขาหน้าด้านไม่พอเขาเลยประกาศยอมแพ้นะเตียบอกกี้ก็เลยบอกว่าที่เขาชนะได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาโชคดีซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆคือถ้าไม่ได้จิวจี้เยียกช่วยเนี่ยเขาแย่แล้วเตียบอกกี้ก็เลยก้มตัวลงจะไปรักษาเสียงอู่ทงทันใดนั้นก็รู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยมีพลังความเย็นจู่โจมเข้ามาที่แท้แล้วเป็นปังโซเฮียงกับฮ่อไทชงเจ้าสำนักคุนลุ้นโจมตีมาแบบไร้เสียงโดยวิชาไม้ตายของคุนลุ้นที่ชื่อว่าไร้สีไร้เสียงไอ้วิชานี้จะต้องใช้คน2คนที่มีพลังฝีมือใกล้เคียงกันโจมตีเข้ามาพร้อมกันโดยใช้พลังตรงข้ามพอพลังมันตรงข้ามเนี่ยมันก็หักล้างกันทำให้ไม่มีเสียง แต่พอกระบี่เนี่ยมันจะมาจิ้มที่หลังเตียบอกกี้เขาก็รู้ตัวทันทีก็เลยกระโดดขึ้น กลายเป็นว่ากระบี่นั้นไปแทงที่เซียงอู่ทงแทน ทางด้านผัวเมียเจ้าของสำนักคุนลุ้นเนี่ยเขาก็รู้ตัวแหละว่าการลงมือทำร้ายคนจากทางด้านหลังแบบนี้มันน่าอายมากแถมลงมือไม่สำเร็จซะด้วยตอนนี้พวกเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เลยได้แต่ลงมือกับเตียบอกกี้อย่างสุดกำลังทุกกระบวนท่าเนี่ยแลกชีวิตเลยแหละส่วนเตียบอกกี้เขาก็หลบหลีกนะแล้วก็แอบหยิบก้อนดินบนพื้นเนี่ยมาปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็แกล้งทำเป็นล้วงเข้าไปในเสื้อของเซียงอู่ทงจากนั้นก็ดีดไอ้ก้อนดินเนี่ยใส่ปากของทั้งคู่แล้วก็บอกว่ามันคือยาพิษไอ้สองคนนี้ก็กลัวสิเพราะว่ามันเห็นแล้วว่าไอ้ยาพิษของเซียงอู่ทงเนี่ยมันร้ายกาจขนาดไหนในที่สุดทั้งคู่เลยยอมแล้วก็ถอยไป เอาแหละนี่ก็คือการต่อสู้ระหว่างเตียบอกกี้กับเจ้าสำนักคุนลุนแล้วก็ฮั่วซัว ในตอนต่อไปก็จะเป็นตอนที่เตียบอกกี้เจอกับแม่ชีมิกจ้อจากงอไบเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามต่อได้ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ